<laughs> ว่ายังไงยายมิ้วยายที่สอง นี่หยุดเยาะเย้ยฉันเดี๋ยวนี้นะ นายริน หลายปีผ่านไป ฉันกับไอ้หมอนี่ก็ยังเรียนโรงเรียนเดียวกันค่ะ เพิ่มเติมคือ ด่ากันทุกวัน นี่ไอ้ผู้ชายไร้มารยาทหยุดพูดว่าที่สอง แล้วก็เลิกหัวเราะเยาะฉันสักทีได้ไหม <laughs> ก็มันเรื่องจริงนี่นายายที่สองเอ้ย
มิวเธอกับนายรินน่ะ ตั้งแต่ประถมแล้วไหม เมื่อไหร่จะเลิกกัดกันสักที
ไม่มีทางซะหรอก ต่อให้ใครจะจับจิ้นยังไง ฉันกับมันก็ญาติดีกันไม่ได้ ใช่แล้วเพื่อน ไอ้โมเมนต์หวานหยาดเยิ้มที่พวกรุ่นน้องเขาจิ้นกันไปเองน่ะ มันเป็นไปไม่ได้หรอก เกลียดอะไรก็ได้อย่างนั้น คำเนี้ยมันใช้กับฉันไม่ได้ ทำไมตกใจแบบนั้นล่ะจ๊ะ พี่เป็นแมวมอง พี่ก็อยากให้สองคนได้ไปร่วมรายการเรียลลิตี้ออกเดท พี่ต้องบ้าไปแล้ว นี่พี่ไม่รู้เหรอคะ ว่าหนูกับมันกัดกันทุกวัน ไม่รู้อะไร เพราะจุดนี้ล่ะ สาวๆวัยรุ่นเขาชอบกันนักแหละ คู่จิ้นแบบเนี้ย
เอาล่ะ สวัสดีจ้ะ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดกล้องกันเลยนะ ทำความรู้จักกันหรือยังทั้ง 6 คน
ใช่แล้วทุกคนเป็นเด็กโรงเรียนเดียวกัน แต่ก็ไม่ได้สนิทกัน เพราะว่าอยู่กันคนละห้อง คือมาดามคะ หนูพูดตรงๆอีกครั้งนะ ถ้าจะให้หนูทำเป็นรักทำเป็นชอบไอ้หมอเนี่ย หนูไม่ไหวค่ะ
มิวอย่าคิดแบบนั้นสิจ๊ะ ก็คิดซะว่ามันเป็นงาน เคยได้ยินไหม The show must go on ใช่แล้วจ้ะมิว ก็อย่างที่มาดามบอกนั่นแหละจ้ะ ถือว่าสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนเรา
เฮ้ยถ้าไม่มีทางเลือกแบบนั้น เปลี่ยนฝ่ายชายเป็นคนอื่นไม่ได้เหรอคะ หรือไม่ก็จับหนูจิ้นกับต้อม หรือไม่ก็เหนือ นี่ยายที่สองสปิริตหน่อยสิ หรือว่าเธอกลัวฉันขนาดนั้น อ้าวเฮ้ย พูดดีๆนะ ใครกลัวนาย ก็เห็นเห็นอยู่นี่ว่าเธออยากจะหนี สมควรแล้วที่เป็นที่สอง หืม ไอ้
มิวจ๊ะเขาไม่ได้ให้เราคบกันจริงๆสักหน่อย ก็เหมือนเป็นการแสดง
เอาเถอะ ฉันจะเล่น ฉันเห็นแก่จอยหรอกนะ อีกอย่างฉันไม่ได้ป๊อต
ถ้าตกลงกันได้แล้ว เดี๋ยวเราถ่ายทำเลยนะจ๊ะ มันเป็นเรียลลิตี้ ดังนั้นถ่ายทอดสดนะ จากที่ได้ยินคอนเซ็ปต์มา เหมือนเขาจะจับคู่นั้นให้ไปญาติดีกัน แล้วมันจะไหวเหรอวะ
เฮ้ยไอการที่ต้องทำอะไรที่ไม่เป็นตัวเองเนี่ยมันแย่ชะมัด แล้วดูฉากแรกสิจะให้โรแมนติกแบบร่มคันเดียวกันกับไอ้หมอนั่นเนี่ยนะ
มินวรา ถ้าเธอไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำสิจ๊ะ เป็นตัวเองไปเลย
เธอชื่ออูสินะก็จริงของเธอเผลอๆเขาอาจจะเอาฉันออกจากรายการไป เฮ้ยต้อมเหนือดูสิวันเนี้ยฝนมันตกดีนะที่พวกเราพกร่มมาด้วยน่ะ
เออจริง ไม่อย่างนั้นเปียกเป็นลูกหมาตกน้ำแน่ว่ะ
มิว เดี๋ยวก่อน เราไม่มีร่มนะ รอให้ฝนหยุดก่อนดีกว่าไหม จอยน่ะเขาสนิทกับเหนือ ยังไงเขาก็เดินไปด้วยกัน ส่วนต้อมฉันขอแล้วกันนะ รีบทำอะไรตามอำเภอใจ ให้มันพังซะสิ คนที่เด่นในรายการนี้จะได้เป็นฉัน
นี่นายเป็นผู้ชายนะร่มน่ะอย่าเอียงไปทางตัวเองขนาดนั้น อ้อแล้วก็อีกข้อใครใช้ให้มาจับไม้จับมือฉันแบบนี้เธอนี่ที่จับมือก็เพราะอยากให้อยู่ในร่มด้วยกันหรือว่าอยากเปียกฮะ
มาดามคะ คู่นั้นท่าจะไม่ดีแล้วค่ะ หยุดถ่ายก่อนดีไหมคะ ไม่ต้อง ไม่เห็นแบบที่ฉันเห็นเหรอ ถ่ายต่อไป
นายนครินทร์ไอ้ผู้ชายฉวยโอกาสไอ้มือปลาหมึก นี่คนเขาอุตส่าห์กางร่มให้หัดพูดจาดีๆเป็นป่ะดื้อนักถ้าพูดอีกคำเดียวนะพ่อจะจับตีก้นตรงนี้เลย
นี่มันอะไรกัน ฉันไม่ได้จะให้มันเป็นแบบนี้สักหน่อย ขืนเป็นอย่างนี้ยายนั่น มันได้เด่นสุดแน่ๆ
และหลังจากเทปนั้นออกอากาศไปฉันก็อยากจะตะโกนว่าอีหยังวะนี่ เพราะว่าฉันไม่ได้โดนไล่ออกจากรายการแถมยังโดนชาวเน็ตจับจิ้นหนักกว่าเก่ากลายเป็นคู่หลักในเรียลลิตี้
ขอโทษนะ มินวรา แต่ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป มันก็คงช่วยไม่ได้ ฉันก็คงจะต้องสวมบทบาทผู้ถูกกระทำ มิว ทำไมล่ะ เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอ ฉันเห็นหมดแล้วนะ ที่ผนังห้องน้ำน่ะ
ไม่ใช่นะอูลายมือฉันก็จริงแต่ฉันไม่ได้เป็นคนเขียนฉันสาบานได้
ฉันน่ะ ปลอมลายมือแกเองแหละ แค่นี้แกก็เละเป็นโจ๊กแน่ๆ
นับจากวันนั้นฉันก็โดนทัวร์ลงทั้งจากเพื่อนในโรงเรียนและชาวเน็ตที่เป็น FC รายการนี้
นครินทร์เซอร์ไพรส์มากเลย ที่นายนัดฉันมา อย่าบอกนะ ว่านายปิ๊งฉัน
ผมจะมาถามคุณให้รู้เรื่องต่างหากเล่าว่าโกหกเพื่ออะไร
กะโกหก อย่างนั้นเหรอจ๊ะ เรื่องอะไร
ถึงผมกับยายนั่นจะเกลียดขี้หน้ากัน แต่ก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งนาน ทำไมผมจะไม่รู้ว่านั่นไม่ใช่ลายมือเพื่อนผม เฮ้ย นี่ผมก็ให้เวลา แต่คงให้ต่อไม่ได้แล้ว บอกต่อหน้ากล้องไปเลยสิ ว่าเขียนด่าตัวเองเพื่ออะไร
นี่นายทำแบบนี้ได้ยังไงอะเรียกพวกเขามาถ่ายตั้งแต่เมื่อไหร่
ฉันอธิบายไปแล้วว่าฉันไม่ได้เป็นคนเขียน แต่ก็ไม่คิดเลยว่าเธอจะเป็นตัวการน่ะ
เยี่ยมไปเลย ถึงเขาจะปากเสีย แต่ก็เป็นคนเดียวที่พยายามช่วยหนูในยามคับขันนะโถ่เอ้ย อนาคตในวงการบันเทิงของฉัน
นี่ นายริน ขอฉันตบหน่อย หะหา ทำอะไรของเธอเนี่ย ก็ตบไง ตบข้างแก้ม เป็นการขอบคุณ ถือว่าเป็นรางวัลให้นาย ต่อไปเนี้ย เรามาญาติดีกันนะ
ฝากกดติดตามช่อง SakuraChannels ด้วยนะคะ บ๊ายบาย